สวัสดีกันตอนแดดร่มลมตกนะคะทุกคน กำลังจะปลูกใบบัวบกก็เลยทำคลิปซะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นใบบัวบกที่เราปลูกด้วยไหลจากต้นแม่เขาอะนะคะ กำลังสดชื่นตื่นตัวนะ หลังจากปลูกไปได้วันนี้ย่างวันที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ รดน้ำชุ่มๆไว้ก่อนช่วงนี้เขาเริ่ม แตกใบอ่อนใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ แสดงว่ารากเริ่มเดินนะ อันนี้ปลูกในกระมังนะคะ ปลูกง่ายๆ ด้วยภาชนะที่ไม่มีรูระบายนะคะ เพราะว่า พวกใบบัวบกนี่เขาจะชอบบริเวณที่ชื้นแฉะ ดินโคลนดินเลนนะคะ ตามแหล่งธรรมชาติเขาจะอยู่อย่างนั้น อันนี้เราก็พยายามเลียนแบบธรรมชาตินะคะ แน่งน้อย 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 อ้าว อย่าเหยียบผักมามีไม่เอาลูกไม่เอา
โอ้ยขอร้องขอร้อง
โอ๊ย
อย่านั่งน้อย สมาชิกใหม่ ป่าป่าป่าอย่าวุ่นวายโอ้อ้าว เวรกรรม
เดี๋ยวเย็นนี้มามี่จะพาไปฉีดวัคซีนไปตรวจตาดูสิเหมือนตาเขาจะอักเสบไง เนี่ยยายแน่งน้อยนี่ตาเนี่ยแดงๆอยู่ในคลองระบายน้ำมาสี่สาห้าเดือน <laughs> ออกมาสู่โลกกว้างแล้ว รู้สึกจะไม่ค่อยแข็งแรงนะตามภาษาเขาเนาะ ก็จะสุขภาพไม่ค่อยดี อ่าอย่ามากวนอย่ามากวนมามี่อ่ะกลับกลับมาที่ใบบัวบกของเรานะคะอ่าเป็นกระถางเซรามิกมือสองของญี่ปุ่นนะคะ ซื้อเขาเยอะเขาก็เลยแถมมา ไม่มีรูนะแล้วก็มีความหนาอย่างเงี้ยนั่นก็เหมาะที่จะมาปลูกใบบัวบกนะคะ ใส่ดินเข้าไปนี่เป็นดินถุงสำเร็จก็ได้เอากรวดก้อนใหญ่ๆออกซะหน่อยอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะเดี๋ยวรอให้รากเขาเดินก่อนสักหนึ่งสัปดาห์แล้วค่อย อ่าเติมปุ๋ยทีหลังนะคะรดให้ชุ่มด้วยน้ำผสม อ่าถ้าเป็นปลูกช่วงเย็นๆนี้ก็ผสม อี เอ็ม ลงไปหน่อยกับ กับน้ำส้มควันไม้นะคะต้นพันธุ์เนี่ยใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วต้องรีบปลูกนะเดี๋ยวเขาจะมีอันเป็นไปเหี่ยวเฉา จริงๆซื้อมาจากตลาดแล้วใส่ตู้เย็นนี้ได้เป็นอาทิตย์นะคะ เวลาตัดมานี่ให้ตัดแบบนี้ที่มีส่วนรากแบบนี้เขาเรียกว่าไหลคล้ายๆสตรอเบอรี่เนาะ ใบเนี่ยเหลือไว้แค่ใบเดียวก็ได้นะคะใบใหญ่ๆนี่ตัดออกเลยเพราะว่าลดการคายน้ำแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวอยู่ดีเราเอาไปกินนะคะนี่ไปล้างไปปั่นเป็นน้ำปั่นใบบัวบกเนาะ เราก็จะใช้ต้นเนี่ยต้นลงไปในดินที่เราเตรียมไว้นะคะดินที่เรารดน้ำจนชุ่มแล้วนี่เนาะไม่ต้องกลบลึกนะเพราะว่าส่วนโคนเนี่ยจะมีใบอ่อนแตกออกมานะคะแค่นี้เองนะคะปลูกใบบัวบก เนี่ย ส่วนไหลเขาเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะผู้ชมเดี๋ยวเขาจะหยั่งลงดินเองนะคะอันนี้เรียกไหลไหลเหมือนสตรอเบอรี่เลยอันนี้เป็นต้นแม่อันนี้ก็เป็นไหลที่หนึ่งไหลที่สองไปเรื่อยๆถ้าเราเคยปลูกสตรอเบอรี่เราก็จะคิดออกเนาะถ้าใครไม่เคยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำ คลิปปลูกสตรอเบอรี่ พันธุ์พระราชทานแปดสิบเพิ่งมาถึง วันนี้สดๆร้อนๆนะคะ สั่งมาแค่แปดต้นเพราะว่า เคยสั่งมา <laughs> เยอะแยะนะ สี่ร้อยห้าร้อยบาทเนี่ย ถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยก็เขาก็ไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้บทเรียนว่าถ้าไม่มีเวลาเนี่ย อย่าสั่งสตรอเบอรี่มาปลูก เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าปลูกแล้วก็รดน้ำ แค่ผ่านๆนะคะ เราจะต้องมีเวลาดูแลเขาด้วยนะไม่งั้นเขาก็จะเป็นรากเน่าโคนเน่าได้ง่าย ต้องรดน้ำส้มควันไม้ ต้อง ใส่ปุ๋ย ต้องดูแลเขาน่ะ ปีก่อนก่อนน่ะ ปลูกได้ผลดีนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาดูแลเขาแล้วก็ได้เก็บกินสตรอเบอรี่นี่ มีนานี่ยังได้เก็บสตรอเบอรี่กินอยู่เลยนะ ทั้งที่ตามท้องตลาดก็ก็จะเริ่มวายแล้วเนาะ สตรอเบอรี่ก็จะแพงขึ้น ก็จะลูกเล็กลง กินน้ำใบบัวบกแทนคอลลาเจนนะ <laughs> นี่เป็นคอลลาเจนจากธรรมชาติคุณผู้ชม ช่วยลดริ้วรอยบำรุงผิวพรรณนะคะ แล้วก็บำรุงสายตาชะลอชราต้านมะเร็งเนาะ ก็คอลลาเจนก็ แพงเราก็เข้าใจอยู่เนาะ แต่มันกินยากเลยนะ บางยี่ห้อก็จะคาวๆ มันก็มีนะยี่ห้อที่ไม่คาวนะก็เพื่อนเคยให้ชิมอยู่ มันจะเป็นรสเอ่อรสเป็นรสธรรมรสผลไม้รสเบอร์รี่อะไรเงี้ย แต่เผอิญ ที่เราซื้อมานะมันคาวไง เป็นผงขาวๆอ่ะส่วนมันจะคาวเนาะ พูดถึงเรื่องอะไรเอออาปลูก ใบบัวบกจะกินแทนคอลลาเจนนะคะ เป็นน้ำปั่นใบบัวบกนะ กินสดแกล้มก้อยลาบก็ได้ เดี๋ยวนี้กินเป็นแล้วนะ กินเก่งแล้วนะ แต่เริ่มมีอายุมานี่ก็ เริ่มกินผักที่เราไม่เคยกินที่เราไม่ชอบนะ อย่างใบบัวบกก็จะมีกลิ่น กลิ่นเฉพาะของเขา บางคนก็จะกินยากอยู่นะ แต่เนี่ยถ้าเราต้มเรามีเคล็ดลับเนี่ย เราก็ต้องปลูกเลี้ยงอันนี้พร้อมไปด้วย เป็นเตยหอมนะคะ นอกจากน้ำมะพร้าวแล้วก็มีเตยหอมนี่แหละ ช่วย นะ ช่วยลดกลิ่นของใบบัวบก กินง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาแชร์สูตรเนาะ กินเย็นๆเนี่ยก็สดชื่น อร่อยดีมีประโยชน์ เราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม เขาก็จะไม่รากเน่าโคนเน่านะ ถึงไม่มีรูระบายในภาชนะนะคะ เพราะว่าเขาชอบพื้นที่ชื้นแฉะอยู่แล้วนะคะ ห้าถึงเจ็ด วัน สัปดาห์แรกนี่วางไว้นี่ที่ร่มก่อน อันนี้เราวางไว้ใต้เนี่ยกรองแสง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่วันเริ่มมีใบใหม่แตกออกแล้วเริ่มตั้งตัวได้แล้ว หนึ่งสัปดาห์ก็สามารถที่จะเอาออกรับแสงอ่อนๆ ตอนเช้าๆได้ แต่จริงๆใบบัวบกนี่เขาเขาไม่ได้ชอบแสงมากมายนะคะ แสงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร่มรำไรเนี่ยเขาชอบประมาณนั้นนะ โอเคนะคะ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็มาแชร์วิธีการปลูกใบบัวบกด้วยต้นแม่ด้วยไหล หลักการคล้ายๆสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าง่ายกว่าสตรอเบอรี่เยอะนะ <laughs> ไม่ต้องไปกลัวโรครากเน่าโคนเน่าเหมือนสตรอเบอรี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งผักพื้นบ้านที่ไม่ควรจะมองข้ามนะคะ ประโยชน์เยอะแล้วก็ดีต่อสุขภาพ ยิ่งปลูกแบบอินทรีย์นี่ก็สุดยอดเลย โอเคนะคะ จากลาไปพร้อมกับน้องแน่งน้อย แน่งน้อยเอ้ยมาอยู่นี่
นะนี่
สามวันนี้วันที่สี่นี่เชื่องเลย หลังจากที่เห็นหมอมี่ตกจากบันไดเหรอลูก <laughs> เห็นหมอมี่ช้ำในแล้วก็ โอ้ ถ้าทางจะฝากชีวิตไว้ได้ใช่ไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้ามารีวิวพืชผักอื่นๆก็แล้วกันนะคะ ก็มีกล้าไม้นนเคลเยอะแยะนน ที่ยังไม่ ย้ายมาลงถุงดำนะคะสลัดสลัดขนงคะน้าอย่างอื่นขอบคุณที่ติดตามวันนี้ลาแล้ว
คนนะคะ
บ๊ายบาย